Unicorn Zombie Apocalypse.
ยะโฮ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เปิดตัวเกมด้วยการ เสียชีวิตของไฮนารุ <laughs> ดีดีเนาะชีวิต วันนี้เรามาวิ่ง quest นะคะ มาตีอาซีมอบ ก็คิดอยู่ว่าตัวเองจะตีไหวไหม ก็ตีลงเกือบจะตายแล้วแหละ อีกนิดนึง เปลี่ยนในชุดแป๊บ รับฮิวเพิ่ม ชนห้านะจังก็นั่นแหละ ลาก่อย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าสงสารอะ เราใช้หมดหรือยัง เอ่อ วัคซีน skill นางเยอะเกิน ก็เลยต้องเพิ่มอะไรมากมายเยอะแยะ ลองดูว่าคราวนี้จะตายหรือเปล่านะ หรือเราจะตายก่อนนางก็ไม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเค ไป เอาทางไปอยู่ไหนนะ เออ ไปไปไป let's go ฮัลโหล แมงป่องคิดถึงเขาไหม เขามาแย้ว โหฮานะ เกิดมา โอ้ย ตันอีกแล้ว สิบแล้ว ตายแน่เลย โอ้ย ใช้ skill ไม่ทัน โอ้ย <laughs> โอ้โห รอนานเลยอ่ะ เฮ้ย มันใกล้จะตายแล้ว มันให้เวลาเยอะไหมอ่ะ โอ้โห ฮานะจังกว่าจะเกิดนะ โอเค รอฮานะจังเกิดแป๊บ โอเคนะคะ มาต่อกันเลย วิ่ง วิ่งสิ วิ่ง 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 ดีดิ ใช้ skill ไม่ทันแน่เลย อือหือ จะตายเอา ตาย อ้า ตายไปดิ ตายไป โอ้โห เส้นยาแดงฝาแฝด โห เกือบไปแล้ว ดี skill ไฟไปก่อนนะคะ รอด รอด โอ้โห เกือบตายไปแล้ว ให้ตายเหอะ โคตรลุ้น มาสลบสัตว์อะไรอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ย level up เบย เอ๊ะ เมื่อกี้เวลอยู่ตรงไหนนะ โอ้ ลืมใช้ค่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะ กลัวค่าไม่ได้ไง เลยไม่ได้ใช้ เสียดายแฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ก็โอเคละ อ่ะ คุยกับคนนี้ต่อ เราจะวิ่งไปจนกว่าเราจะข้ามข้ามไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะไป อยู่ตรงที่เอ่อบอสไหน เราถึงจะ ข้ามไม่ได้นะคะ คือถ้าเราเข้าปาร์ตี้มันจะโหดกว่านี้ฮัลโหลใครเนี่ย นั่งทำอะไรเยอะ แม่หรอ น่าจะมาเวลนะ มันต้องให้ไปไหนอะ กลับเมืองป่ะ หรือเปล่าลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสือโดนเสือตี โอ้ยเจ็บ <laughs> เอออ้าวอ้าววิ่งติด มันต้องให้กลับเมืองใช่ไหม อืม เราว่าน่าจะให้กลับเมืองนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับเมืองแป๊บ หรือเปล่าวะ เอาล่ะ quest ก็ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มันให้เลี้ยวใช่ไหม คือจะกลับเมืองก็ได้นะ จะวิ่งกลับก็ได้ เพราะว่า quest มันน่าจะอยู่ทางทางใหม่อะ ไป เออ บอสต่อไปนี่พอจะรู้เลยว่าตัวอะไร หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดู โหยสวยอะ ชิง โอเค อ๋อ ตีมอน มาถึงตรงนี้แล้วก็ตีมอนเว้ย ไปช่วยสิคะรออะไร อ่ะ โอเค ตัวไหนเวลน้อยสุด มันก็เวลเท่ากันเปล่าวะ อ้าว อ้าว โดนตีละ ไม่ทันละ ใช้ skill นี้เลยแล้วกัน ตายยกครัว <laughs> เฮ้ย ตายยกทีมเลยเหรอ อืม นะ ใช้เวทดูดก่อน เผื่อแบบ ตายอะไรเงี้ย เออ ป้องกันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้นะ เออ ไปไหนต่ออะ ไปบอสลิงเปล่าอะ ทางนี้เหมือนคุ้นๆนะ ไปบอสลิงแน่เลย เอ้า ก็ยังจะโดนเนาะ สงสัย หมั่นไส้ที่ไปฆ่าเพื่อนนางเมื่อกี้ เอ่อ ทางไปทางไหนวะ น่าจะขึ้นไปตรงนี้ ใช่ปะ เราก็อยากตัดตัดไปนะ เพราะว่า เออ การวิ่งของเรามันชอบหลงทางมากเลย ตรงนี้แถวนี้มันมีประตูหลอกนะ ไม่รู้ว่าชั้นไหน ตรงนี้ นี่ไงประตูหลอก เออ ไม่ใช่ประตูดิ มันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งมั้ง อื้อหือ บังแมปด้วย ทุกคนคงวิ่งกันได้แหละ ถ้าเป็นในแมปอะนะ อ้าว ต้านทานพิษหมด ยืนอยู่แถวนี้กลัวโดนตบอะ ใช้ต้านพิษก่อน เผื่อไว้ มันก็มีบางแมปนะที่แบบทางไปบอสแล้วโคตรงงอะไรเงี้ย เอ้ย โดนตบ ทางไหนเนี่ย ตรงนี้ป่ะ ดู mission เราดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะ ชี้ทางเราไปเองว่าเราควรไปทางไหนอะไรเงี้ย ถ้าใครที่แบบเดินแล้วแบบ เหมือนเราเมื่อกี้อะวาร์ปกลับบ้านแล้ว มันไม่ขึ้น mission น่ะ ก็ลองย้อนกลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เดินใหม่อะไรเงี้ย มันอาจจะเจอ
หากว่าเธอยังฝืนได้โปรดอย่ายื้อให้เสียเวลา
โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
ได้โปรดอย่าทำให้เสียน้ำตา อ่อนล้าไปทั้งหัวใจช่วยทำให้มันชัดเจนอย่าทำให้ฉัน
เจ็บค่ะ
ยิ่งช้ำยิ่งทำให้
อือทะลุไป โอเค น่าถึงถึงแล้วมั้ง โหลดทรัพยากรละ จัง นี่ไงถึงแล้ว อุลังตัง ลิง แบบแบบ เสริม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 พลัง โอเค let's go ไม่รู้ตัวนี้มันมีอะไรเปล่า มี skill พิเศษพิเศษหรือเปล่านะ
ครั้งนี้ฉันคงต้องทนและ
ไหวไหมเอ่ย ตัวนี้
ใครได้รู้ว่ากูอ่อนแอสัก
ฮานะจังอย่าเพิ่งตายนะลูก ไป let's go
กำลังจะตายทั้งเป็นหากว่าเธอยังฝืนได้โปรดอย่ายื้อให้เสียเวลา
อู้ทำไมมัน โอ้โห กว่าจะตีเข้า นี่ไวกว่าไหม เธอแพ้อะไรอ่ะ
อ่อนล้าไปทั้งหัวใจช่วยทำ
แพ้ไฟปะ
อย่าทำให้ฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงค่ะ เวทดูดใช้เรื่อยๆนะ หนูมาหมดอะตอนเนี้ย
คุ้มค่า
ลองใช้ทุก skill ว่านางจะ โดนตัวไหน เอ้ย โดนมืด
รู้เส้นได้ไม่มีใคร
สายฟ้าโอเคอยู่นะ
คิดไม่เข้าใจ
กลัวเวทมืดหมดอะ เฮ้ย ลองคิวดิน
เธอก็รักและ
มันช้านะ ค่อนข้างช้า อ้าวฮานะจังตายไปตั้งแต่ไหน ให้ติดไอ้นี่มันจะได้คิวสายฟ้า อุ้ย แรง เริ่มแรงขึ้นแล้ว ชิปละ
เธอยังฝืนในโปรดอย่ายื้อเสียเวลา แต่หากว่าเธอ
ไหวอยู่นะ อย่ามาตายตอนจบนะเฮ้ย บอกว่าไหวแล้วอะ <laughs> ตายตอนจบเนี่ยโอ้ตายแล้ว โอเค
ยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่ง
ตัวนี้ไหวนะคะ อ่ะ ใครอะ
เสียเวลา แต่หากว่าเธอ
วิ่งหนีไปละ ทำกระตุก
ช้ำยิ่งทำให้ฟุ้งซ่านไป
อืม โดดนานเลยแฮะ โอเค อัปเดต mission แล้ว เราไปต่อไปกัน บอสหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองไปดูก่อน โอเคนะคะ ทีนี้น่าจะได้ไปตีบอสแล้วแหละ เมื่อกี้ไม่ใช่ quest ตีบอส เป็น quest แบบวิ่งไปวิ่งมาส่งจดหมายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เออ แล้วก็จบไป โดยที่เราวิ่งไปวิ่งกลับอยู่โคตรนาน
เรื่องหลาย
<laughs> ไอ้
ทุกคนรอบกาย
โอเค
ไอ้สัตว์กูสำลัก
เราไปตีบอสกัน
ตายมีคนบอกไว้และกำชับ
ไม่รู้ว่าจะเจอบอสอะไรนะ
ไม่จำเป็นต้องไปลี้ภัยจนสำลัก
คุยกันก่อน
ก็เช่นกันมีแต่คำลวงหลอกมากมายไม่ซ้ำ
เราไปเจอกันหน้าบอสแล้วกันเนาะ เราไปดูกันว่าเป็นบอสอะไร
เหมือนว่าเธอ
โอเค โอ้โห ทักมาได้เวลาพอดี <laughs> ดีงาม ยายะ เดี๋ยวเขาขอตีบอสแป๊บหนึ่งนะ เป็นบอส เอ่อ เจ้า จะ จะเวิร์กหรือจะเวกนะ
เหตุผลอะไรก็ตาม
จะเวท จะเวทเหรอ
ต่างกันไม่รู้จะ
ตอบยายะก่อนแป๊บหนึ่ง
ทางที่ต่างเดินกูเองไม่โดดเด่นใคร
ไหนวะ
ก็ต่างเมิน
ดีงาม
เสียงของเธอเอาไว้มันอย่างเดิมมี noise รอบกายแต่ว่าฉันก็ยังคงเคลิ้มเธอก็คงจะคิด
บอสแป๊บ
เป็นแค่เรื่องบังเอิญ ดูจะ feeling กูจะคุยกับเขาแล้วก็
โอเค เราจะไหวหรือเปล่า ลุยโลด
เขาให้
อย่าเพาะ อย่าบอกว่าตีมาทีนี่เฮือกเลยนะ
อยู่ตรง
โอ้โห ตีเข้าบ้างไหมเนี่ย
ขอ
แอะตาย
ถ้าเขายังดีไม่พอ ให้เธอ
ช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ฉันยังคงรอเธออยู่อย่างนี้
มันงงกับ skill
Call back to me ถ้าเขายัง
มาหมดอะ
ไม่พอ
อ้าว เฮ้ย ทำไมมันตันมาดีจัง ชิปละ หายโดน skill สายฟ้าไวมาก เอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ฉันยังคงรอเธออยู่นี้ ให้เธอขอแบ็ค
ห้ามลืม skill ดูดเลือดเชียว
เขายังดี
ดูดิ
ไม่พอ
เอ้ย <laughs> ใช้รัวๆเลย มันแพ้อะไรตัวเนี้ยน้ำแข็งไหม ไม่เท่าไหร่ เลือดจะหมด อ้อยอ้อยอ้อย กด skill รัวๆมากอะ เอ้ย ไม่ติด ชิบหายละ เลือด
ใครมา
ไม่ติดอีกแล้ว เอ้ย skill สิ เดี๋ยวก็ตายอ่ะ
หัวใจ
นั่นไงว่าแหละ
ที่ไป
<laughs> อ้า
รอคอยเธอ
หนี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 
รู้ไม่สม
โอ้โหฮานะตาย
มีคน
ชิบหายแล้ว
ยิ่งภาพเธอลอยเข้ามา
เฮ้ย เราสู้ได้หรือเปล่า
มันมากอดไว้ ก่อนที่รักเธอตาเพียงตาแต่มาวันนี้
อื้อหือสู้ได้ก็บ้าแล้ว ฮานะตายแล้ว ไม่ใช้ skill ว่ะ เดี๋ยวก็ตายจริงๆอ่ะ อ้าย <laughs> โอ๊ย โอ๊ย จะตายแล้ว เลือดมันเหลือนิดเดียวว่ะ เอ้ย เสียดาย อ้าว เอ้ย ไม่ทัน อ้าย เราหายะจัง หายะ ฮานะจังฟื้น เฮ้ย มันจะตายแล้ว เหลืออีกนิดนึง เวลาอย่าเพิ่งหมดนะ มีความลุ้นอะ รอรอรอ โอเคครับ พร้อม let's go โชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นี่คืออะไร อือหือ ที่ห้าพันเลยเหรอ ตายก่อน เย้ ชนะแหละ ของก็เยอะเหลือเกิน เต็มบ่อยๆ วันนี้เราเก็บสามตัวแล้วเนาะ พอแค่สามตัวก่อนไหมง่ะ <laughs> เออ ไปทำอย่างอื่นมั่ง <laughs> ดึกแล้วเนี่ย ดู story แป๊บ ที่ผ่านมาไม่ได้ดู story นะ ไม่ได้อ่านเอา <laughs> ต้องมาตีอีกรอบหรือเปล่าอ่ะ คุ้นๆนะว่ามาตีอีกรอบ หรือไม่ก็ต้องวิ่งมาอีกรอบอ่ะ อัปเดต mission นั่นไง โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามันยังไง เดี๋ยวลองกลับบ้าน เฮ้ย ทำไมมาอยู่ข้างหน้าเว้ย ข้างหลังดิ อย่ามาฟาดเรานะ <laughs> ไปดู กลัวจัด เมื่อกี้ไม่รู้ยายาจังพูดอะไรมา มัวแต่ตีบอส เลยไม่เห็น เอ้ย แบต แบต อนาถจิตอนาถใจเล่นจนแบตหมด กลับบ้าน กลับเมืองดีไหมอะ ตายกลับแล้วกันเนาะ ขี้เกียจ เดี๋ยวลองวิ่งดูว่ามันจะได้กลับกลับมาอีกทีไหมนะ โอเค เจอแล้วบอสตัวต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมน้ำเสียงเป็นอย่างนั้น <laughs> ตัวนี้เนาะ โอเค จัดเบย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน ดูก่อน
เจ็บครั้งนี้ฉันคงต้องทนและ
กันไว้
อย่าให้ใคร
ต้องเข้าไปคุยดีกว่า นึกว่าเข้าไปแล้วตีเลย บอสมังกรสายฟ้าปะ เอ้ย เราลืมอ่านชื่อบอสแต่ละบอสอะ ดูเองแล้วกันเนาะ <laughs> มีวิ่งหลบด้วยนะ โอเค ตัวที่สี่ครับ ไหวบอ ไหวบอนารุ อ่ะ โอเค ตัวนี้มันค่อนข้างจะเดินช้านะ เราว่า ให้ช้ากว่าเดิม
ยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งทำให้
ทุก skill อะ
ผมสร้างไกลหัวใจ
ติดไหม
ผมพลางไป
ค่อนข้างตายยากอยู่นะเอ้ย แพ้ไฟหรือเปล่าเรา
รักต้องทำ
แพ้ไฟ แพ้ไฟ แพ้ไฟใช่ไหมตอบ ลอง skill ดินสิ
ให้เข้าใจ ยิ่งคิด
อุ้ย skill นี้โอเคกว่าว่ะ
ไม่มีว่าฉันมักจะช้ำ
ตัวนี้ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะ เคยใครนะรู้ตัวก่อนก็เคยมาตีมั้ง
คงต้องทนและ
กับพวกเพื่อนๆหรือเปล่า พอจะจำได้อยู่
รู้ว่ากูอ่อนแอสักแค่ไหน
ก็ต้องหนีบ้างเพื่อความไม่ประมาทนะคะ ไม่งั้นโดนตบตายแน่ๆ
หากว่าเธอยังฝืน
แต่นางค่อนข้างเดินช้า
แต่หากว่าเธอยังรักในตอน
อ่ะ skill นี้ไปก่อน โอ้โห
ลาไปทั้ง
ตาบอดรัวๆเลยฮะ
ให้มันชัดเจนอย่าทำให้ฉัน
เฮ้ย ไวจัง ตกใจหมด
ทำให้สงสารไป
มานาหมดปะเนี่ย
หากว่าเธอยังฝืนในตอนนี้
กันไว้เผื่อมานาหมด
แต่หากว่าเธอยังรักในตอน
จะตายแล้ว ตัวนี้แลดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ มังกรสายฟ้า ปิดด้วยไฟ ชิว ไม่ตาย
รักยิ่งเจ็บยิ่งช้ำ
โดนดูดตาย <laughs> โดนเวทดูดอะ โดนเวทหลุดเลือดตาย เฉยเลย เรียบร้อย อัปเดต mission นี่แค่อัปเดต mission ละ โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปส่ง quest มันต้องไปส่ง quest ใช่ไหม หรือว่าไง ดู quest แป๊บ
ยังคิดถึงอยู่เสมอ
น่าจะไปส่ง quest นะ โอเคครับ ไปส่ง quest โอเคนะคะ หลังจากที่เราตีเมื่อกี้ก็วิ่งกลับมาหาบอสนี่อีกเหมือนเดิม เหมือนจะได้ต่อสู้หรือเปล่า ตีอีกรอบใช่ไหม
ให้พ้นหัวใจ
โอ้ my god ตีอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน อ้าว ขึ้นไม่ได้ อยู่นี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย ตีบอสจบสิ ตีจบอะไรล่ะ และดูงานเยอะเลย แป๊บ ไปลุย <laughs> ไปเดี๋ยวดิ อื้อหือ หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ลาก่อย เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไม่เพิ่มไม่ได้
ไม่ค่อยเข้าใจ ยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจ ว่าทำไม
โอเค let's go ค่ะ
ฉันมักจะคิดไปเองเสมอว่าเธอก็รักและห่วงใย เจ็บครั้งนี้ฉันคงต้องทน
โอ้ย ตายแล้ว
เอาไว้อย่าให้ใครได้
เอ้ย กดผิดเปล่าน่ะ ต้องอยู่ข้างล่างมา
น้ำตาก็เสือกไหลเหมือนกับกูกำลังจะ
ใจเย็นๆ
หากว่าเธอ
ใจร่มๆนะ ไม่ร่มแล้วจะตายเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมแลดูโหดขึ้นนะ
ยังรักได้โปรด
ใจเย็นนะ
เสียน้ำตา อ่อนล้าไปทั้งหัวใจช่วยทำให้มันชัดเจน
ชืบ
ฉันได้รักยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งทำให้
ตีอีกรอบ โอ้โห ตีนางสองรอบค่ะ นึกว่าจะจบแล้วนะ ไม่จบ ต้องกลับมาตีนางอีก โอ้ ตายแล้ว
เธอยังทำเสียน้ำตา
บอสทุกตัวเวลาจะตายมันจะโหดขึ้น
ทำให้มัน
ตีแรงขึ้น มากมาย
ฉันได้รักยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งทำ
เออ จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย อ่ะ ไม่ทัน ตายแน่ๆ นั่นไงว่าแล้ว ตายจริงด้วยวุ้ย เลือดเหลือ เกือบหมดป่ะเมื่อกี้ อีกครึ่งครึ่งเนาะ โอเค อีกครึ่งครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค รอ โอเค พร้อม เราจะตายหรือ อ้าย โอ้ย ให้ตายเถอะ เอ้ย ทำไมมันต้องเลื่อนออกมาด้วยวะ เอ้ย ใจเย็น ไฮ โอเค ใจเย็นแหละ มันจะตายแล้วครับ เราก็เช่นกัน รัวๆเลยฮะ เร็วๆๆๆๆอีกนิดเดียว อย่าเพิ่งตายก่อนนะ โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดอีกแล้ว <laughs> เอ้ย ลงฆ่าบอสสี่ตัว แต่ต้องลงไป ห้องบอสอีกห้าครั้ง ให้ตายเถอะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ บอสสี่ตัว ลองมาลงดู ก็โหดนะ <laughs> ครั้งหน้าคงต้องให้เพื่อนช่วย ถ้าอยากจะไปเร็วกว่านี้นะ วิ่งไปวิ่งกลับปวดหัวแล้วเนี่ย โอเค ติดมืดมาด้วย ก็เวลไม่อัพแฮะ อุ้ยลืมใช้อ่ะ ใช้เพิ่มค่าประสบการณ์ ช่าง ไว้ข้างหน้า โอเค เราจะไปส่ง quest นะคะ แล้วก็ส่วนบอสต่อไปเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลากใครมาเป็น เอ่อ โล่ป้องกันนี่ก็อีกเรื่อง <laughs> โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ